กูแค้นใจมานานแล้วมะม่วงน้ำปลาหวานในตู้เย็นของกูใครกิน
อ่ะคุณแป้ง
ค่ะ
เรื่องลูกค้าที่ผมให้ไปจัดการว่ายังไงบ้าง
เขาต้องการความหรูหราแบบ
อืม
background เนี่ยให้ดูอลังการงานสร้างเหมือนอยู่ในแบบวิมานแบบสุลต่านได้เลยอะไรอย่างนั้นคือแบบ
อืม
the rich อะไรเงี้ยค่ะแต่ปัญหาคือว่าลูกค้าอยากได้นางแบบสองคนขอเอาเป็นแบบว่าเบอร์หนึ่งเลย
ดีดี อืม ประมาณเซเลบ
เซเลบดารายิ่งเป็นฝั่งแบบสองช่องเนี้ยเป็นแบบนางเอกสองช่องปะทะกันได้ยิ่งดีแต่มากไปกว่านั้นค่ะลูกค้าอยากได้แบบนายแบบอีกคนนึงค่ะ
อืม อืม อืม
เป็นนายแบบคือ feel เนี้ยขอเป็นแบบเกือบจะไปฮอลลีวูดได้เลยหรือแบบแทบจะเดินเมืองคานได้เลยอะค่ะคนหนึ่งเลยค่ะ
เราก็จัดให้ลูกค้าพอไหวไหม
list จากที่มีในมือค่ะ
อืม
ลูกค้าโอเคค่ะแต่ว่าบอสจะโอเคไหมคะพอดีมันเป็นลูกค้าที่มาจากเครดิตบอสอะค่ะ
อ่าแล้วลูกค้าว่ายังไง
ก็คืออยากได้งานอลังแต่ว่าตังค์เท่าเดิมค่ะ
อืม เอาแล้วคุณคุยกับลูกค้าว่าไง
ก็ หนูก็เลยไม่ได้คุยต่อก็เลยให้โบคุยค่ะ
อ่า อ้าวโบแล้วคุณคุยกับลูกค้าว่ายังไง
ผมก็ให้ครับ
เอ้าแล้วมันจะไม่กินเงินบริษัทเหรอคุณให้ในราคาลูกค้าเท่านั้น
ผมไม่ได้ให้งาน
เอ้าแล้วคุณให้อะไรไป
ผมให้คุย
อุ้ยตายห่าแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะขอโทรหาบอสนะคะ
โอ้ย แล้วทำไมพวกคุณทำกันอย่างนี้โอ้ย
ก็เครดิตบอสอ่ะก็มันราคานี้มัน
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาสักครู่
ไม่ได้ เอ้า อ๋อค่ะ
แป๊บนึง
ช่วงนี้น่าจะช็อตแหละเนี่ย
ผมมาถูกๆเลยอลัง
แอร์ก็ไม่เปิดออฟฟิศอ่ะ
ประหยัดเกินพี่
เนี่ย ว่าแต่พวกมึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องขอนอกเรื่องงานนิดนึงกูแค้นใจมานานแล้วมะม่วงน้ำปลาหวานในตู้เย็นของกูใครเก็บ อีโดน
หึ
มึงกินหรือเปล่า
ไม่ได้กินค่ะ
อีโบ
ผมไม่กินผลไม้พี่
มึงนี่มีพิรุธมากเลยตามมึงลอกแรกนอกจากตาแตกแล้วมึงยังแดกน้ำหวานอีกป่ะเนี่ยฮะมะม่วงน้ำปลาหวานกูนะกูสายเขียนชื่อไว้แล้วว่าของกูคนเดียวห้ามหมาตัวไหนมาเกี่ยวด้วยเทียบกล้ากินจนหมดได้กูเหลือเชื่อจริงๆอีตูนมึงนี่แหละตัวน่าสงสัยสุดเลย
โอ้โหพี่มะม่วงงั้นไม่กินหรอกมะม่วงถูกงั้นน่ะ
อ่ะมึงบอกมึงไม่เคยกินมึงรู้ได้ไงว่าถูก
หนูไม่ซื้อหรอกมะม่วงตามตลาดนัดอะหนูนำเข้าอย่างเดียวค่ะพี่แป้งโธ่
เอ๋ นำเข้าแปลว่ามึงต้องเปิดดูแล้วใช่ไหมมึงถึงรู้ว่าเป็นมะม่วงถูกๆตามตลาดนัด
ก็ใช่สิก็เคยเห็นไงแต่นี่ไม่ได้กินไง
อ่ะ นี่ไง อ๋อไม่ได้กินใช่ไหม
ว่าแต่พี่เถอะพี่เอาพิซซ่าหนูไปกินหรือเปล่า
พิซซ่าอะไร
แน่เลิกลากเลิกลาก มีพิรุธเลยนะ
พิซซ่าอะไรใครไปกินพิซซ่าล่ะมึงไม่ต้องพูดมากมึงต้องมาเปลี่ยนเรื่องสรุปมึงได้กินมะม่วงกูป่ะ
ไม่ได้กิน
ตามีพิรุธ ปากมึงก็แดงๆมึงกินอะไรมา
ปากหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วปากมึงแดงๆมึงกินอะไรคอปากมึงยังแตกอยู่เลยเนี่ยอ่านแน่มึงกินอะไรมาพูด
หนูกินน้ำแดงของอีโบ้มันน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ของกู ของแป้งเขา
นี่ไงอีโจร500อีตุนนี่อีเลขาสุดเซ็กซี่ขี้ขโมยน้ำแดงก็ของกูป่ะมึงมากินได้ไง
แหมพี่แป้งนั่นแหละ
ล่ะ
แอบกินพิซซ่าหนูสิแต่ดูปากเนี่ยมันแผลบเลยนะ
ซ่าอะไรพิซซ่าอะไรกูไม่รู้เรื่องด้วยเลยพิซซ่าอะไรตรงไหนมึงสั่งมาได้แหมขอบชีสก็ไม่สั่งจะสั่งขอบหนา
แผล แล้วรู้ได้ไงว่าขอบชีสไม่สั่ง
กูเปิดดูแล้วมันไม่ใช่ขอบชีสกะจะกัดพอบีออกมาปุ๊บมันเป็นขอบแป้งกูเลยไม่กิน
เขาเรียกว่าหนานุ่มปะนอกปะนอกเนี่ย
หนานุ่มเหี้ยอะไรกูไม่ได้กินละคนนึงอีโตเน่มึงอย่ามาใส่ร้ายกูนะมึงมาค้นตัวกูได้เลยกูไม่ได้กินพิซซ่า
มีพิรุธนะเนี่ยอีโบ
กูเหรอ กูกินพิซซ่าไม่เป็นหรอก
อย่าบอกอุ๊ย
นี่ไงซอสมะเขือเทศ
อะไรอ่ะกูไปกินไข่เจียวกู
ตอแหลเนี่ยพิซซ่าชัดๆเลยเนี่ยใช่ไหมพี่แป้งใช่ไหม
มาจากร้านพิซซ่าอีโบมึงนี่นะนอกจากเอาออริกาโน่ไปปนกับกัญชาที่พกมาแล้วเนี่ยมึงยังมาขโมยซอสพิซซ่ากลับบ้านอีกเหรอชั่วมากมึงไม่กินของมันทำไมล่ะให้มันเข้าใจผิดว่าเป็นกูกินเนี่ยเห็นไหม
กินชิ้นเดียวเอง
มึงนี่นะ
ก็มันเหลือชิ้นสุดท้ายอ่ะ
กูต้องกินดิทีมกินฝอยทองกูอ่ะ
ไม่ได้กิน
มึงไม่กินแล้วใครจะกินวะพี่แป้ง
อะไร
นะปากมันเชียว
มันอะไรกินข้าวไข่เจียว
สรุปฝอยทองกูใครกิน
กูพี่แป้งกันแหละไหนยิงฟันสินั่นไง
อะไร
นั่นไงติดเด้อติดอยู่เนี่ย
ติดอะไรฟันกูเหลืองอยู่แล้วกูเกิดวันจันทร์ฟันกูก็เลยเหลืองเกี่ยวอะไรฝอยทองเหี้ยอะไรมาอยู่ตรงนี้
ไม่เกี่ยวหรอก น่ะตรงแง่งกันน่ะตรงแง่งกันน่ะ
ไอ้เหี้ย
ตรงแง่งกันน่ะเห็นไหมอีโบ้มึงเห็นไหม
มึงนี่เนี่ยใส่ร้ายกูกูกินแก้แค้นสิกูนึกว่าไอ้โบมันกินน้ำแดงกูปกติเหี้ยนี่เมาชาทีไรแล้วชอบมาแดกน้ำแดงฮะแต่ไม่เป็นไรพวกมึง วันนี้เนี่ยเรื่องมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ย พวกมึงไม่รับใช่ไหมมึงใช่ไหม
ไม่ได้กิน
มึงใช่ไหม
หนูไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรอีพวกโจรปากแข็งตราบใดที่พวกมึงยังไม่รับนะ
ปากแข็งเลยปากนิ่มมาตาย
โอ้ยอีนี่เถียงแล้วก็ถีบไม่ปออ่อนไม่เลยสัตว์กูจะบอกพวกมึงว่าวันนี้มึงตายแน่ใครที่แอบกินมะม่วงน้ำปลาหวานกูเนี่ยได้เห็นดีกันแน่เพราะกูได้วางยาไว้แล้ว นั่นไงพี่รุธออก
พี่วางยาอะไรไว้อะ
กูวางยาถ่ายไว้ใครที่แดกเข้าไปนะรับรองมึงขี้แตกก็ตายแน่
ใจว่ะเสียใจหนูไม่ได้กินหรอกพี่
ผมก็ไม่ได้กิน
แล้วใครกินวะ
โอ้
อุ้ย ฮะ
โอ้ย
เอา
อ้าวคุณแป้ง
คะ
ขอโทษทีนานนิดนึง
ค่ะบอสมึงนั่งก่อนก็ได้เป็นไรอ่ะโหปากซี่เชียวเป็นไรคะ
ผมท้องเสียนิดหน่อยอะครับไม่รู้ไปกินอะไรมา
แล้ววันนี้บอสกินอะไรไปบ้างคะ
ก็มีข้าวผัดแค่นั้นเอง
เอ๊ะแล้วบอสได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานในตู้เย็นปะคะ
ผมไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแน่นะ
ผมไม่ได้กินผมกินแค่ข้าวผัด
แค่ข้าวผัดนะ
ข้าวผัดอย่างเดียว
มะม่วงน้ำปลาหวานที่เขียนว่าของแป้งคนเดียวไม่มีหมาตัวไหนมาเอี่ยวด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้กินใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้กิน
แต่บอสพิรุธออกอ่ะเนี่ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ผมท้องเสียปลาแม่งผัดไม่สะอาดแน่เลยผมท้องเสียเลยเนี่ย
อ๋อเหรอคะงั้นก็แล้วไปค่ะถ้าบอสไม่ได้กินก็ดีเลยค่ะเพราะว่าในมะม่วงน้ำปลาหวานอ่ะหนูใส่ยาถ่ายเข้าไปในนั้นด้วยค่ะ
ฮะ
ใครกินก็ขี้แตกก็แค่นั้น
อุ้ยพี่แป้งได้กลิ่นอะไรป่ะ
ผมไม่ได้กินเดี๋ยวผมมาแล้วกัน
โอ้โหบอส
นอกจากสวนมะนาวยังเหม็นขี้อีกนะเนี่ย
บอสพวกมึงว่าใช่ใช่ปะ
ชัดเจนพี่แป้งลองดมเก้าอี้ดูสิ
ใครจะไปดมเหี้ยอะไรขี้ก็อีบ้า
อืม